ราชสีตมัฏฐะปกาเสโต ตัวกูนี้หรือคือพญาราชสิงโหโทสุอากตะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับแม่งโคตรเท่เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผมไปไปลุยกันเลยเอาละครับทุกคนก็นี่นะครับผมได้ไปแต่งทหารศึกมาแบบที่แบบเออที่ต้องไปช่วยแม่วันทองอะไรอย่างนี้นะครับผมก็แต่งตัวแบบว่าเป็นขุนช้างนะครับเฮ้ยขุนแผนนี่เออพูดผิดนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าใครที่แบบมันจะชั่วมั่งนะครับผมก็จะทำการเฮ้ยหัวโล้นแบบนี้ผมต้องฆ่ามันนะครับ เพราะว่า มันแต่งตัวได้เหมือนขุนช้างนะครับหรือว่าไอช้างของเรานั่นเองแบบผมติดหลังเรื่องนี้มากทุกคนคือผมติดแบบติดแบบงอมแงมเลยอ่ะติดแบบชอบชอบอะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าใครที่แต่งตัวหัวโล้นๆนะครับโอเคอันนี้ก็ไม่มีนะครับ อ่านี่ครับคนนี้ครับคนนี้ครับคนนี้ครับเน็ต ping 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 เฮ้ยเน็ต ping เน็ต ping แตกไหมอ๋อเน็ต ping เน็ต ping เน็ต ping เออ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเซิร์ฟนี้จะมีพวกแบบพวกแบบว่า จะแยกแม่วันทองมาจากผมหรือเปล่านะครับคือแบบผมชอบจริงๆนะครับแม่วันทองโอ้เน็ต ping จะจัดเลยตอนนี้โอ้โหโคตร ping เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผมว่าผมว่าผมต้องย้ายเซิร์ฟแล้วไหมเนี่ย คือแบบติดแม่วันทองจริงๆอะติดแบบติดแบบติดเลยอะติดคือแบบดูทุกวันเลยครับ ถึงมันผมจะดูจบไปแล้วนะครับก็แบบดูทุกวันเลยอะแม่วันทองอะ เฮ้ยมันมันติดจริงๆอะทุกคน โอ้ยเค นี่ครับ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 ครับใครที่แบบว่าจะทรยศแต่ผมก็คือตายครับผม ฮะ คือแม่วันทองต้องเป็นของผมนะครับ ไม่รู้นะครับกูดูที่ว่าจะมีจะมีใครแบบว่า จะมีใครแบบว่าจะมาตีขุนแผนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าระดับของผมก็ไม่น่าจะมีคนมาตีผมแล้วนะ น่ามันปิงเกินนะทุกคนแต่ผมจะย้ายเซิร์ฟแล้วนะครับโอเคนึงโอเคทุกคน ผมว่าเดี๋ยวเราไปเจอเซิร์ฟใหม่กันเลยนะครับทุกคนโอ้โหโคตร ping โอเคไปเจอเซิร์ฟใหม่กันเลยนะครับโอเคทุกคนผมมาแล้วนะครับโอเคสมมติว่าเซิร์ฟนี้ก็คงจะไม่ ping นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปตามหาแม่วันทองของผมนะครับแม่วันทองผมบอกเลยได้ว่าใครใครพูดแม่วันทองสองใจนะผมจะต่อยปากแม่งด้วยนะครับ โอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งน่าจะเป็นน่าจะเป็นพวกของขุนขุนช้างนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะฆ่าเขานะครับ ใครที่ไม่ใช่พวกของผมผมก็จะฆ่านะครับ คนที่แบบมาตีเออมาอยู่กับผมผมก็จะไม่ฆ่าเขา อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก พวกไอ้ช้างเหมือนกันนะครับผมก็จะไปทำการ ที่จะฆ่าพวกมันนะครับ เออตายเองโอ้โหตึงเกิน <coughs> มาครับทุกคน ก็ครับ ใครจะเป็นใครจะมาแย่งแม่วันทองอ่าอ่า หลบหาที่สังเกตหลบไปหลบไป โอเคผมก็จะดูนะครับว่าใครจะเป็นพวกผม เฮ้ยโอเคผมเจอแล้วนะครับอ๋อเจอแล้วเจอแล้วครับ นี่ไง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  โอเคเซิร์ฟนี้ไม่มีเพื่อนผม ฉะนั้นดูดมันมา มันคือใครวะ เออทุกคนฮาราตึงเกิน เนี่ยพวกคุณช้าง เออแตก เอา โอ้ มาแล้ว เอ้ย ตึง
กับนิ้ว
โอ้เกือบตายเด้ง เด้งโอ้ ตาย โอเคนะครับผมก็จะอ๋อ ตัวผมก็คือพลายงามนะครับ มาครับผมก็จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายแม่ของผมนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ นี่ครับไม่มีใครทำร้ายแม่วันทองของผมได้พูดเลย นี่ครับ ดูต่อครับนี่ครับใครจะทำแม่ของผมนี่ครับแตกหมดครับ บอกแล้วแม่วันทองผมชอบจริงๆปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ คือแบบผมกำลังจะสั่งซื้อคีย์บอร์ดตัวหนึ่งไปนะครับทุกคนทุกคนไม่ต้องรีบกันนะครับผมไม่รู้จะทำคลิปรีวิวดีไหมนะครับ ก็คือว่าคลิปนี้ก็ลงวันนี้นะครับที่ผมอัดก็คือวันที่ วันจันทร์นั่นแหละก็คือวันจันทร์นั่นแหละเออนะครับแล้วก็เด้งมันสูงนะครับทุกคนอันนี้คือเทคนิคส่วนตัวนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เทคนิคส่วนตัว คือเทคนิคที่แบบคนส่วนใหญ่เขาเล่นกันครับคนที่ใช้ผล dark นะครับ แต่คู่ครับ แม่วันทองเฮ้ยกูชอบแม่วันทองนะครับทุกคนคลิปนี้ผมไม่มันน่าจะไม่เกินห้านาทีหรือมั้งไม่รู้นะ ก็แบบ คือมันหายากมากนะครับคนที่จะหนึ่งหนึ่งกับเราจริงๆอ่ะ มันไม่ได้หายากหรอก เวลาอัดคลิปก็ไม่เจอนะครับพอไม่อัดคลิปก็เสือกเจอนะครับ หูลางแย่ครับทุกคน มามา อุ้ยใครทักอะไรมา แม่วันทองอ้าวเรียบร้อยครับกดผิด เด้งขึ้นมาใหม่ มาแล้วมาแล้วผมพูดเลย เฮ้ยมันชาร์จไม่ได้วะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมขอแดบอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ไป
Hey.
มาดูกันเลยนี่ครับ นี่ครับนี่ครับไปไหนไม่ได้ครับแตกครับอย่างเดียวครับ
Yes. Give me tea.
เฮ้ย ยิงกับตายเฮ้ยผลได้ผลได้ผมจะเก็บลองเก็บกาอากาศดูนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันมีคนดักฆ่าแม่วันทองอยู่นะครับเอ้ยไม่ใช่มีคนดักฆ่าพ่อผมอยู่นะครับก็คือ เอ่ม ก็คือเอ่มเอ่ม ขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะพอดีว่าผมก็จะสอบเอาผลไม้ไปขายนะครับก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรวะเงินสมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ใช่สลึงดิ เฮ้ยเจอคนเฉยเลยเอ้า
Give me.
ไม่เห็นครับโอ้โหฟินิก ทับพึงไอ้ไม่ใช่ตะพึงเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรวะตำลึงเหรอสิบตำลึง ถ้าจะเรียกตำลึงนะผมไม่ค่อยมั่นใจ ถ้าเป็นตำลึงก็นั่นแหละครับ ผมก็จะไปขายได้สิบตำลึงเลยนะบอกเลยคนรับปีศาจเกมนี้นะครับก็อยากจะ stream Legend นะครับอยากจะ stream มากๆด้วยแหละแต่แบบ
S P P
อืมอืม เฮ้ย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 เรียบร้อยครับทุกคน
S S S
กากพ่อมึงไงควายกูชอบแม่วันทองนะเว้ย ไอ้คนดูเขาจะหาว่ากูบ้าว่ากูชอบแม่วันทองแล้ว ไอ้แก้วแต่กูชอบแม่วันทองจริงๆนะเว้ยแก้ว
No.
เอาสู้กันกันแก้นะครับผม
No.
แก้วกูชอบแม่วันทองแก้ว เออก็กูชอบเขาทำไงดีอะ กูควรไปขอเขาแต่งงานไหม ไม่เต็มโอ้โหแต่ต้องว่าเพื่อนกันนี้เพื่อนก็มีหัวใจเพื่อนมีน้ำใจเพื่อนก็มีโอ้โหแม่งทรมานหัวใจนะเว้ยเหี้ย กูชอบแม่วันทองขนาดนี้ไม่เห็นใครเห็นความดีความงามกูเลยเหรอ คุยกับใครอ่ะเคยเคยเคย
O P P O P P
ไม่ไม่รู้ชอบแม่วันทองมากกว่าครับทุกคน
O P P.
ใครที่แบบว่าชอบแม่วันทองเหมือนผมอย่าลืมบวกหนึ่งนะครับตอนนี้กูจะตายครับ กูตายแน่เลยครับทุกคน เอ้ยไม่ติดวะ
No.
น่ะโอ้เด้งไปไกลเกิน อ่าฮะแม่วันทองได้เป็นของกูใครไม่ฟังก็ต้องตายพูดแค่นี้แหละไม่รู้ใครใครแม่งห้ามที่กูจะชอบแม่วันทองไม่ได้หรอก
โอ้
เดี๋ยวกูชอบแม่วันทองขนาดนี้ไอ้เหี้ยไม่มีใครเห็นความดีความงามกันเลยเหรอวะเว้ยทุกคนผมว่าเห็นผมเห็นแล้วนะครับทุกคน ไปทุกคนลุย แม่แม่วันทอง แม่วันทอง ป้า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 แปะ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  เฮ้ยใครเข้ามาวะ ฟิลเหรอฟิลเข้ามาเหรอ เออฟิลเข้ามานะครับทุกคน
เออ
เอาเฮ้ยมึงมึงด่าคนที่ไม่เต็มได้ยังไงวะเฮ้ยมึงไม่มีความ นึกถึงเขาเหรอ
เอ
แตกไง
I want you.
ก็กูบอกแล้วกูเป็นสหายเจ้าแม่วันทอง เฮ้ย โอเคทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมว่าก็คงจะไปแล้วนะครับเพราะว่าผมหาแม่วันทองใน อี พี หนึ่งไม่เจอเดี๋ยวผมจะไปตามหาแม่วันทอง อี พี สองนะครับว่าใครจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่าแม่วันทองเป็นยังไงก็ไปไปแต่งตัวตามเขาได้นะครับเพราะว่าผมจะตามหาให้เจอนะครับในไม่เกินสิบ อี พี นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย